แหม ยอมใจผมเขาเนาะ แล้วเราเข้าไปเขาเขาทำไม ได้มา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  โอเคมาทุกคน
นี่แหละ
ไปนะไปนะพี่บอลโอเคอ่ะวันนี้ หนุ่มๆมาร่วมงานยีน
เสียงเป็นอะไรอ่ะ
วันนี้เนี่ยมาร่วมงานยีนเป็นไงบ้างสำหรับตัวเองเนาะเออแต่ละคนวันนี้เป็นลุคไงบ้างคะ อ่ะเราก่อนเลยค่ะ เลโก้ก่อนเลยลูก
ครับผมก็วันนี้มาในลุคแบบว่าแบบค่อนข้างที่จะเดนิมนะครับแต่ว่าก็เป็นแบบเดนิมแบบว่าร่วมสมัยแล้วกันนะครับเรียกว่าแบบเป็นแบบสไตล์ mix and match นะครับเอาไว้แบบว่าให้ทุกคนอ่ะที่ได้เห็นลองจับไปแต่งตัวดูให้มันดูเป็นแบบแนว Gen Z วัยรุ่นแบบยุคใหม่นะครับผมแบบสามารถแต่งตัวยังไงก็ได้ครับผมทุกคนก็จะมาแบบแต่ละ
ยังไงคะ
ตัวของตัวเอง
ใช่ไอ้อย่างอย่างวิลเลียมก็แบบนี่มีข้างใน
วิลเลียม
มีหลาย layer เลยครับใช่ก็แบบก็แบบมีสองสองสาม layer ใช่ก็รู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าการใส่แบบว่า สามชั้นจะดูแบบอึดอัดหรือเปล่าดูแบบเยอะหรือเปล่าแต่ว่ารู้สึกว่า match แล้วแบบว่ามันดีมาก
ใช่
อ่ะพี่ตุ้ยล่ะ
ของผมก็จะแบบเป็นผูกไทอะไรอย่างงี้ เรียบร้อยหน่อยแต่กลัวจะแบบไม่เท่ก็เลยผูกมาสามอันเลยครับวันนี้ ใช่
อ่ะสามอันเลย
เป็นการแก้ปัญหาแบบเลือกไม่ถูกไงจะผูกอันไหนดี ใช่แต่ว่า
เอามาหมดเลย
มันเท่มากใช่แต่ว่าผมว่าเท่นะมันแบบสีมันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
อะไรใหม่ๆเนาะ
อะไรใหม่ๆไอ้อย่างเลโก้เป็นไง
ซึ่งโดยปกติคือเราผูกไทเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วแต่วันแล้วแต่วัน อย่างวันนี้ไปแบบงานใหญ่ไงงานใหญ่ก็เลยผูกเยอะใช่
ถ้าใหญ่ถ้าใหญ่กว่านี้ไม่ต้องเอามาโหลงเลยเหรอลูก
เอออาจจะต้องลองดู
ลองพันคอดู
ใช่
เอออ่ะพี่ฮงอ่ะพี่ฮงอ่ะ
ครับผมผมก็เลือกไม่ใส่เลยครับวันนี้เป็นผ้าแทน
อ่า
สบายสบายๆง่าย
อุ้ยไม่เป็นไรลูกทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
มีสื่อเป็นลมค่ะ
แสดงว่าของพวกเธอแรง
โอเคต่อเลยลูกต่อเลยนะคะไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะลูกไปเลย
ๆครับผมแล้วไปไป
ผมนะครับก็ ชุดยีนปกติแล้ว แต่มีแขนกุดนิดนึง
ทำไมเราไม่เอาไทยไปให้ตุ้ยอ่ะ ทำไมเราไม่เอาไทยไปให้ตุ้ย
ขอบ้างเขาขอบ้าง
อ๋อ
accessory
ทีนี้เขาเอาของผมไปเนี่ย
ยืมไปไม่นั้นมีสี่อันนะเนี่ย
ใช่ แต่ผมให้แบ่งให้คนอันหนึ่ง
อ่า ซึ่งโดยปกติเราแบบเป็นคนแต่งตัวแบบนี้ แต่งยีน
ใช่ครับผม
เป็นประจำไหมคะ
ผมใส่ยีนบ่อยสุดแล้วเอาแบบมันเป็น
ใช่จริงๆ
ถือว่าเป็น การแต่งตัวที่
อันนี้ยืนยันเลย
ยืนยันเลย
เรียกว่าหล่อ
ยืนยันเลยเหรอ
คือแบบเวลาเขาออกจากบ้านเนี่ยก็คือแบบเสื้อยืด
กางเกงยีน
กางเกงยีนนี่คือแบบ match ของพี่นัทเลยใช่ใช่
อะไรก็ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าอย่างที่บอกไปเลยครับว่าส่วนใหญ่ลุคยีนเนี่ยเราจะมาในลุคที่แบบว่าทำให้รู้สึกว่าดูทางการนิดนึง แต่ว่ามันเป็นแบบการทางการที่สามารถแบบว่า casual ได้ด้วย มันเลยรู้สึกว่าสามารถปรับยังไงก็ได้ มันก็เลยเหมาะกับเลโก้ไงเลโก้จะแต่งยังไงก็ได้แค่แบบว่าลองหยิบยีนเข้ามาผสมแล้วรู้สึกว่าเข้ากันมากเลยครับผมอย่างตัวในก็คือไม่บอกคิดว่าจะไปเต้น
เอ อเนี่ยแหละ
เออ
ไม่บอกคิดว่าจะไปเต้นดุมๆต่อนะแต่ว่าอันจริงๆอันนี้
เออ
นึกว่าเอามาจากคอนเสิร์ต
คือ <laughs> อันนี้คือเอ่อดึงมาจากเอ่อหนาเกล็ดปลากระพงนะคะ มาร้อยให้ดูเลยว่าแบบเออมันเข้ากันได้กับชุดยีนในวันนี้นะครับผม
อ่ะ
สนับสนุนชาวประมงไทย
สนับสนุนการเอ่อคมนาคมทางทะเลแล้วกันครับผม
เออ
ไปเรื่อยได้เลย
อ่ะฝากเนาะ
อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะแฟนๆที่เขาชื่นชอบยีน
ฝากหน่อยค่ะ แต่รักยีน เลโก้เลยลูก
เลโก้อีกแล้วเหรอ
เล
<laughs> ทุก
ฮะ
โก้เลยฮะ
คนมองมาที่หนูคนเดียวเลยค่ะ
วินเรียกว่า
จริง
เดี๋ยวมันจะซีนใหญ่
ยากปะ
งานนี้เลโก้เซ็นเตอร์ไง
ไงนะครับ
เออ
พี่ฝากบ่อยแล้ว
ครับผมยังไงก็ต้องขอฝากงาน Super Jeans Week ด้วยนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบยีนนะครับแล้วก็กำลังหาลุคในการแต่งตัวนะครับกับเสื้อผ้าแนวยีนนะครับก็อยากให้มารับชมงานนี้ได้นะครับวันนี้พวกเรา LYKN ก็ได้มาแบบว่าแต่งตัวแนวนี้แนวนี้ดูก็สนุกมากเลยครับแล้วก็พี่ๆของผมเนี่ยชอบกันมากเลย อยากจะให้ถามความรู้สึกหน่อยว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม
เป็นสังเกตอะไรเขาอีก
อ่า
ครับผมก็ดีใจที่ได้มาร่วมแหละครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแฟชั่นโชว์ด้วยก็เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับแล้วก็ผลงานต่างๆของเรา
ใช่ ครับผมมีโชว์ไหม
LYKN Official แล้วก็มีโชว์ด้วยใช่ไหมพี่ฮง
ครับผมก็วันนี้ก็มีโชว์เล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ครับ
spoil ได้ไหมว่าโชว์โชว์มีอะไรบ้างครับคุณนั้น
อ๋อโชว์นะครับผมก็จะมีเพลงของพวกเรานะครับผมแน่นอนว่าเราเตรียมโชว์มาประมาณ ไม่เยอะมากนะครับผมแต่ก็พร้อมให้ทุกคนได้สนุกแน่นอนครับผมเป็นเรียกว่าเป็นมินิคอนเสิร์ตหลังจากคอนเสิร์ตใหญ่ของเรา
อ่า
ใช
ดีกว่า
นี่่
ก็เห็นแบบแฟนๆเนี่ยแบบว่ายังติดอยู่อิมแพกอยู่อย่างเงี้ยก็แบบว่าเอามาแบบให้เล่นให้ดูแบบว่าตรงนี้นะใช่
ใช่เผื่อใคร
สัก
ใช่
ไม่ได้ไปก็มาดูที่นี่ได้
เพลงสองเพลง
ใช่ครับเพราะเราก็ขนเพลงมาพอสมควรเหมือนกัน
ครับผมก็ฝากด้วยครับ LYKN ครับ
อ่ะโอเคถามถึงคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างคะโอ้โหทั้งสองรอบประทับใจแค่ไหน
จบไปแล้วค่ะ
สนุกมากเลยครับผมผมรู้สึกว่าแฟนคลับ ได้ผลตอบรับดีมากๆแฟนคลับก็ เออไปดู feedback มาก็เขาก็ชอบเหมือนกันครับผมสนุกเขาบอกสนุกกันผมก็ดีใจครับที่พวกเขาได้รับความสุขจากพวกเราไปนะครับ
ของพี่นายเขาชอบ part ไหนคะ
เออชอบทุก part เลยครับผม
หรอ โอเคตอนพี่เตไป
เพราะว่า
part เดียว
เพราะว่าพี่ยังติดอยู่ part หนึ่ง
part ไหน
อ่าเสื้อเชิ้ตขาว
กระดุมมันหลุดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า
นึกว่าพาร์ทปั่นจักรยานนะ
คะ
เออนึกว่าจะชอบผมปั่นจักรยาน
อันนั้นน่ารักอันนั้นน่ารัก
ไม่กระดุมมันหลุดง่ายกระดุมมันเห็นแบบ
ยัง
มันหลุดง่ายครับผมเต้นๆอยู่มันชอบหลุดเอง
ไอ้นี่ดี
เย็บมันหลวมไปหน่อย
อ๋อ
แฟนๆ feedback มาว่ายังไงคะเพราะเหมือนว่าก่อนคอนเสิร์ตเขาก็คาดหวัง
เขาดุผมกันใหญ่เลยแบบเออทำไมต้องทำแบบนี้
เออ
เออผมก็ ขอโทษด้วย นะครับผม เป็นอุบัติเหตุทางเทคนิค
วอนวอนวอนสังคมให้อภัยได้ไหม
อุบัติเหตุ
ขอโทษด้วยนะครับนัดผิดไปแล้ว
แต่จะทำอีกไหม
นัดจะทำเอ้ยไม่ทำอีกนะครับ
เออจะทำอีกให้ให้หนักกว่าเดิมไหมคะ
หนักกว่านี้ได้อีกเหรอครับผมว่ามันรู้ประมาณนี้แหละ
อ่ะ
เองก็ได้แบบว่าได้ทำในสิ่งที่เรารักบนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
ได้เป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยความรู้สึกดีใจไหมครับที่หลายคนชื่นชมใน feedback เรา
จริงๆต้องบอกว่าการที่ได้เลือกพูดออกไปบนเวทีเป็นเป็นความกล้าที่แบบว่าใช้ความกล้าเยอะมากเลยครับผมแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า คือในภาพรวมของเลโก้เนี่ยอาจจะดูแบบว่าชัดเจนมากสุดว่าเราแบบกล้าแสดงออกครับผมแต่ว่าอยากจะบอกว่าภาพรวมของคอนเสิร์ตเนี่ยคือทุกคนได้แสดงความเป็นตัวเองกันทุกคนเลยทั้งห้าคนเนี่ยครับผมทุกคนได้แบบทำสิ่งที่ตัวเองถนัดทำในสิ่งที่ตัวเองรักทุกๆคนเลย แต่แค่แบบณวันนั้นเลโก้ได้เป็นตัวแทนพูดแทนเพื่อนๆเฉยๆครับผมแต่ว่าต้องบอกเลยว่าแบบ คนไทยเป็นเอ่อเป็นชาติที่น่ารักมากๆเลยครับผมแบบแฟนคลับไทยแฟนคลับ ทำให้แบบว่าเหมือนแบบมันเป็นบ้านเราอ่ะแล้วเขาเขาทำให้รู้สึกว่าแบบคือบ้านที่เราปลอดภัยอย่างเงี้ยครับผมจนทำให้แบบทุกคนที่มองเข้ามาจากต่างที่ต่างมาต่างแดนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเออน่ารักแล้วเขาอยากที่จะสนับสนุนต่อด้วยเช่นกัน คือไม่ใช่แค่เลโก้นะครับแบบทุกๆคนเลยพี่ๆในวงด้วยเช่นกันครับผมใช่
อย่างเราคิดไหมว่า speech ที่เราพูดไปบนเวทีมันจะถูกแชร์เยอะขนาดนี้
คือ ชอบมากเลยครับการที่แบบทุกคนแบบหยิบหนึ่งประโยคของผมไปแล้วเขียนว่าเลโก้รพีพงศ์สองพันยี่สิบห้า อะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบ <coughs> ได้เหมือนเหมือนได้หนึ่งอาชีพเป็นแบบ life coach เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่คือเป็นไปได้อยากขึ้นไปอยู่ชั้น สามสิบแปด เลยอยากไปอยู่กับพี่อ้อยพี่ฉอดเลย
อันนี้เป็นสิ่งที่เลโก้เตรียมมาที่อยากจะพูดหรือว่ามันเป็นออกมาจากใจบนเวทีเลย
เชื่อไหมว่าตอนแรกแค่คิดว่าเราจะขอบคุณใครบ้างดีครับผมแต่ท้ายที่สุดเลยรู้สึกว่าณ moment ตรงนั้นคือมัน อิ่มใจมากๆเลยครับแล้วจนแบบ speech ที่ออกมามันคือออกมาแบบ รู้สึกว่าผ่านการกรองน้อยมาก แต่ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า อันนี้คือโดนใจแบบที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นความรู้สึกเราจริงๆมากที่สุดแล้วอย่างเงี้ยครับผมใช่
และอีก moment หนึ่งที่ถูกแชร์เยอะเหมือนกันยังไงคะกับคุณนั้น เกิดอะไร
มันจังหวะอะไรครับอุบัติเหตุเหรอ
มันจะ
ไม่เรียกว่ามันเป็น
จังหวะผีผลักจังหวะ
เหมือน
อันนี้เรียกว่าอุบัติเหตุ
ไม่ไม่กระแทกฟันผมเล็กน้อย
ไม่ตรงไมค์กระแทกฟันอาจจะไม่ได้มีใครพูดถึงมาก
กระแทก
น่าจะอีกอีกอีก
ไม่เรียกว่ามันเหมือนเป็น เป็นอะไรอ่ะ เออเหมือน
เป็น moment น่ารักน่ารักไงครับผมระหว่างพี่กับน้องใช่ครับผม
ทุกคนเห็นเลโก้ไปให้สัมภาษณ์ว่าวันนั้นเพราะเหตุผล
ผมลุกด้วยแหละวันนั้น
คือเรายอมรับเลยว่าเป็นไอ้นี่เรา เป็น part เรา
ไม่คือปกติถ้าเกิดเราอยู่ข้างหน้าสื่อเราก็จะวางตัวแบบตาม character อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมคือเราจะไม่มีการแบบไม่ได้มานั่งทำอะไรอย่างนี้กันแบบบ่อยๆอยู่แล้วครับผมแบบเออ
แต่ว่าพี่ๆในวงเขาก็ดูแลเราดี
ใช่คือ
เรียกว่าเราเราสนิทกันมากด้วย
สนิทกันมากเกินไปไหมไม่รู้ในสายตาคนอื่นแต่เรารู้สึกว่าแบบเออที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็น่ารักดีครับผมใช่
อ่ะมาที่พี่พงษ์บ้างค่ะ
ครับผม
ไอ้แวบไปแวบมามีคนเปิดวาร์ป
แต่คนบอกว่า
คนที่
มหัศจรรย์มาก
โคโรจ็อบโคโรจ็อบ
จ๊อบน้องจ๊อบจริงน้องจ๊อบก็เต้นกันให้กับ LYKN มานานมากแล้วครับแต่ว่าตั้งแต่พวกทัวร์ในหลายๆที่ ก็จริงๆตั้งแต่อลิสเลยอะไรก็ได้ทำงานกับน้องจ๊อบมาเนิ่นนานก็ดีใจมากที่
เป็นผู้ที่ถูกเลือก
เป็นผู้ที่ถูกเลือกแล้วก็มีคนเห็นน้องจ๊อบมากมายก็ดีใจกับน้องจ๊อบด้วย
ซึ่งมีคนแชร์ด้วยว่ามีการจับผิดกันเกิดขึ้นว่าหายไปตอนไหนแวบตอนไหน
ครับผมใช่
ได้เห็นบ้างไหมคะ
ก็เห็นครับเห็นเห็นตลอด แต่ก็มันเป็นเสน่ห์ของโชว์แหละมั้งครับ เพราะว่าตอนที่คนดูคนก็ไม่ได้คงไม่ได้สนใจหรอกว่าผมจะเปลี่ยนตัวตอนไหนแต่พอมาแบบดูหลังโชว์แล้วแบบอ๋อคงเปลี่ยนตัวตอนนี้แล้วก็เริ่มวิ่งตอนนั้น
ตอนนั้นตื่นเต้นไหมว่าแบบโอ้โหเพราะโชว์นี้มันเอาจริงมันจังหวะมันต้องดีมาก
ใช่ก็ก็ตื่นเต้นมากครับ ตอนแรกที่ไปบีบพี่ๆเขาก็บอกว่าพี่ผมอยากทำอย่างหนึ่งแต่ยากมากเลยนะ แต่ว่าทำแล้วเท่มากเลย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็บอกคงจะเต้นแค่เพลงครึ่งเองเหรอ แล้วก็ให้ใครมาเต้นต่ออะไรเงี้ยผมว่าเออพี่ลองทำดูมันเท่มากเลยผมจะไปโผล่ชั้นสามอะไรเงี้ยใช่
แล้วปกติเราวิ่งเร็วแค่ไหนคะผมวิ่ง
สับไหม
speed ขนาดไหน
มันหมาที่ชู่อะค่ะรู้จักหมารู้จักหมาหมาที่ชู่
อะไรนะลูก
หมาที่ชู่หมาขาวๆที่มันขนแบบหูยาวๆแล้วกระพือกระพืออะคือมีโอกาสได้ดูวัน run through อย่างเงี้ยครับผมใช่แบบเหมือนพอ run through เสร็จแล้วเขามีการแบบซ้อมเพิ่ม
อีกรอบหนึ่ง
ของพี่ฮงอะไรเงี้ยซึ่งปกติตอนซ้อมเขาใช้ลิฟต์แต่วันนั้นเหมือนเขาอยากลองแบบ
ไม่ใช้ลิฟต์
คือผมว่าบันไดบันไดมันเร็ว
เร็วกว่า
เร็วกว่า
แต่จริงๆคือมันมันมันชันอยู่แล้วอะคือแบบวันแรกวันแรกทางมันจะใกล้หน่อย เพราะว่าเป็นทางที่แบบลิฟต์อยู่ทางนั้นพอดี แต่วันที่สองต้องต้องแบบแบบตัดผ่าน
อีกฝั่งหนึ่งใช่
แล้วก็ไปอีกรอบหนึ่ง
คือต้องบอกก่อนว่าวันแรกวันสองพี่ฮงโผล่ไปคนละที่ด้วย
ใช่
เช่นกันครับผมวิธีการเดินทางก็จะแบบยากขึ้นแบบแตกต่างกันไปด้วย
เส้นทางกันเพิ่ม
ใช่ มันจะมีมันจะมีคลิปหนึ่งที่แฟนคลับถ่ายเห็นผมใช่ป่ะว่าไปเดินแบบตอนเช้าใน
ใช่
Impact ตอนเช้าตรงข้างบน
Survey
แต่ผมนั่งดู survey อยู่เขาวิ่งทางไหน
ใช่
เขาบอกไหมคะว่าแบบเขามีกำหนดเวลาไหมคะว่าจะต้องภายในกี่วินาทีอะไรเงี้ย
มีมีครับเหมือนเขาทำทำเพลงมาประมาณนี้แล้วบอกว่าไหวไหมฮงประมาณนี้ประมาณแบบสี่สิบวิห้าสิบวิอะไรผมว่าเออสบายมากพี่ได้ชิวๆอะไร
สี่สิบห้าสิบวิ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ได้อยู่ แล้วก็สนุกมากผมวิ่งแป้นเลย
อ่ะอีกคนหนึ่งในคอนเสิร์ตนี้คุณได้ท้าทายความกลัวของคุณไปเยอะมาก
วิลเลียม
กี่กี่กี่
อะไรนะครับ
นี่คือขึ้นความสูง
ความสูงป่ะเรากลัวความสูงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็เยอะครับคือคือผมก็ไม่รู้หรอกว่าที่ที่ผ่านมามันสูงขนาดไหนสำหรับผมแค่ลอยพื้นมันก็สูงหมดอะไรเงี้ยสำหรับผมอ่ะใช่แต่ว่าสำหรับผมอันนี้มันมันยากกว่า เพราะว่ามันมีแบบหลายเทคนิคที่เราอยู่บนนั้นอะไรเงี้ยอะอย่างปีที่แล้วมันจะมีแค่เขาเรียกแบบลอยพื้นขึ้นกับสลิงอะไรเงี้ยแต่ปีนี้มันมีเหมือนแบบตอนโชว์เปิดตัวที่เป็น truck ก็เป็นเหมือนเปิดมากับแผ่นอันนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบมีสลิงมีลิฟต์ตรงกลางที่เดี๋ยวต้องเปียกน้ำอะไรเงี้ยก็แบบยากครับแต่ก็สนุกครับเหมือนพอ คือเราทำใจมาแล้วว่าว่าปีนี้ต้องต้องขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้กลัวเท่าปีที่แล้ว รู้สึกว่า control ได้มากขึ้น
แต่ว่าคือไม่ได้มีภาวะอะไรใช่ไหมคะ หลังจาก
ก็มันก็แค่กลัวอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่ามีมึนๆอะไรเงี้ยครับถ้าแบบว่าไปนานๆแต่ว่า
คุณดมมานี่คุณมีอะไรอ่ะคุณมีแอมโมเนียคู่ใจ
แอมโมเนียเพื่อนรักใช่ยาดมเอาไม่อยู่
แอมโมเนียคู่ใจใช่ครับ
จริงเหรอ
ใช่ใช่
ใช่
พกไว้อย่างเงี้ย
ก็พกไว้ครับเป็นแบบเครื่องราง
ก็คือลงลงลงปุ๊บ
ลงปุ๊บพี่มีพี่คนหนึ่งวิ่ง
ลงปุ๊บชาร์จ
ชาร์จ
มาชาร์จ
เลย
เลย
ปุ๊บปุ๊บ
ใช่แค่จะยัดเข้าไปในรูจมูกแล้วเลยแต่ว่าได้อยู่
มันทำให้แบบว่าหลังจากนี้เราไม่กลัวแล้วไหม
เออมันกลัวเหมือนเดิมครับแต่หมายถึงว่า <laughs> เรา
มันดีขึ้น
รู้วิธี
มันดีขึ้นมันรู้วิธีว่าอยู่บนนั้นแล้วเราจะทำยังไงได้บ้าง
รู้จังหวะ
อ่า
อะไรเงี้ยแต่มันก็เหมือน challenge ตัวเองว่าแบบเราก็ไม่ได้อยากขึ้นไปแล้วอยู่เฉยๆแบบลอยเฉยๆอะไรเงี้ยเราก็อยากขึ้นไปทำอย่างอื่นด้วยอะไร
ก็ balance ความรู้สึกตัวเองได้แล้ว
ใช่ก็ดีขึ้นอ่ะดีขึ้นใช่
อ่ะอีกสุดท้ายค่ะ
ซีนเรา
บน บนเวทีเห็นบอกว่าแบกรับความกดดันไปเยอะ
ครับใช่
เออทำไมถึงรู้สึกว่าคอนเสิร์ตนี้มันหนักสำหรับเราขนาดนั้น
เอ่อด้วยความที่ มันเป็น Impact Scale มันใหญ่มากแล้วก็อ่ะอาจจะขึ้นอาจจะขึ้น Impact ก็จริงแต่ว่าไม่เคยขึ้นแบบที่ต้องโฮคอนเสิร์ตยันนานๆอะไรเงี้ยใช่แล้วไม่มีหลายเพลงมากซึ่งแล้วก็เพลงที่ผมเลือกเป็นเพลงที่ตอนแรกคิดว่าคนจะเข้าถึงไหม เพราะมันยากแล้วก็แบบเช่นแบบ Thriller Michael Jackson เงี้ยเป็นเป็นเพลงที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ฟังตั้งแต่แบบผมเด็กๆเลยอย่างเงี้ยแล้วกลัวว่าคนจะไม่อินใช่ครับแล้วก็ด้วย part เพลงรวมด้วยอะไรเงี้ยซึ่งเอ่อด้วยความที่ผมเต้นตามเพื่อนไม่ค่อยทันอะไรเงี้ยแล้วจะเป็นคนที่แบบ รับท่าช้ากว่าคนอื่นอะไรเงี้ยจะยิ่งแบบ จะไม่ค่อยชัวร์กับตัวเองเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็เน้นซ้อมหนักมากขึ้นนะในช่วงใกล้ๆอะไรเงี้ยแบบว่าให้แบบว่าให้ให้มั่นใจที่สุดเลยเพราะว่ากดดันมากๆเหมือนที่พี่ยงบอกในในคอนเสิร์ตว่า ร้องไห้ไปกับคอนเสิร์ตนี้ก็ร้องไห้จริงเพราะว่า มันแบบ กลัวว่าจะทำไม่ได้นู่นนี่นั่นเพราะว่า มันเป็น Impact อะคนมาเห็นเราทุกทุกอย่างอะไรเงี้ยทุกวินาทีอะไรเงี้ยก็เลยแบบต้องทำให้ดีใช่ครับ
แต่
ซึ่งพอผ่านมาสองรอบเรา
เออ
happy ไหมคะ
ผลตอบรับมันดีอย่างเงี้ย
มันแบบโล่งอกเลยไหม
เหมือนแบบเหมือนแบบ
เหมือน
พี่นัทอยู่นี่
ไอ้ของพี่นายทอดนั้นอ่ะ
ไม่ เหมือนแบบพอเรา <laughs> ขึ้นคอนอะเหมือนองค์มันลง
เออ
ใช่เพราะว่าเหมือนแบบก็รู้สึกว่าเราจะเป็นอีกอีกคนหนึ่งเลยอะเวลาแบบเราอยู่ในบน stage อย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันก็เป็นข้อดีแล้วกันนะเพราะว่าเหมือนเราก็คุยกันว่า พอเราอยู่ข้างล่างเราก็เป็นอีกคนหนึ่งพอแบบอยู่ใน part โชว์แล้วแบบอีกคนก็เป็นอีกคนหนึ่งจริงๆใช่แบบรู้สึกว่ามันแบบเป็นอาชีพในการแบบ
ขึ้นไป
part แบบ ที่พร้อมจะโชว์โชว์ตลอดเวลาเนี่ยครับ
อืมแต่ว่าสิ่งสิ่งที่เรียกเสียงกรี๊ดคือวันที่สอง ขออีกทีได้ไหมคะมุกวันที่สอง
ไม่ครับไม่ครับไม่ได้
ของของดีมี
อะไรนะ
อ๋อ
ครั้งเดียว
ของดีมีครั้งเดียว
ของดีมีครั้งเดียวผมไม่ให้แล้ว
โอ้โหเขาแชร์กันเต็มเลย
แต่มันก็เป็นไวรัลแล้วมันไม่ทัน
ไม่ได้เหรอไม่ได้ไม่
ไม่เอา
แล้ว
ได้เหรอ
เอาจริงๆอะตอนแรกผมอะไม่คิดว่ามันจะดังคิดดังเพราะเพราะว่ามันเป็น
จริงเหรอเธอพูดมาอย่างมั่นใจมากเลยนะในคอนเสิร์ตว่าเสียงกรี๊ดจะต้องชนะใจซัมเมอร์
ไม่เพราะว่าวันวันนั้นอะวันทำ benefit อะครับช่วงช่วงช่วงแรกๆอะช่วงกลางวันเนี่ยให้เขาบอกว่าติดโบให้หน่อยผมว่า
อ่าเยอะเยอะ
ไม่ติดครับไม่ติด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 ครับไม่ติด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 แล้ว
มันติดใจมันติดอยู่ในใจ
ใช่แล้วแบบเออติดโบเยอะเว้ยลองเล่นหาสระโอหน่อยสักอย่างอะไรเงี้ยลองเล่นหน่อยก็เลยคิดออกตอนนั้นปุ๊บโอเคเล่นเลยอะไรเงี้ยใช่
อ่า
คือคิดออกตอนนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้เตรียมมาก่อนอะ
ก็ คือไอ้มุกแรกมันแป๊กไงอยู่ดีหัวก็รันแบบต้องหามุกอื่น
ต้องต้องแก้ต้องแก้
ต้องแก้หน่อยต้องแก้งานหน่อยอะไรเงี้ยก็เลย
ดึงกราฟดึงกราฟ
ใช่อยู่ดีแบบดึงขึ้นมาแล้วก็เออสระโออะไรโอโชอะไรก็เจอเจอเจอพอดีใช่ก็เล่นออกมาเลย
เวทีสั่นเลยแหละ
อ่าตอนนี้ก็คือไม่ไม่ไม่เต แล้วใคร
ไม่ไม่ติดแล้วไม่ติดแล้วครับ
ติดที่ Impact อย่างเดียว
รอรอคอนสองเอ้ยคอนสาม
ขออีกเรื่องหนึ่งล่าสุดกับพี่แบมแบม
ว้าว
เห็นว่ามีมีคนที่
โอ้ยมีคน
โอ้โห
ทุกคน
ยังไงเราอยากพูดอยากพูดลูก
คือเรื่องมีอยู่ว่า
ไม่อยู่นี่ไม่ต้องตะโกนกัน
เอ่ยชื่อ
เรื่องมีอยู่ว่า คืออย่างที่ทราบกันดีว่าพี่ตุ้ยเป็นอากาเซ่มาตั้งแต่แบบ
เขาบอกมันต้องเอ่ยชื่อ
อะไรนะ
ใครชื่อตุ้ยไม่มี
คือใครๆก็ชื่อตุ้ยได้ ตุ้ยเนี่ยเขาเป็นอากาเซ่
วิลเลียมบอก
แล้วคราวนี้เขาก็เหมือนคืออุปนิสัยของคนชื่อตุ้ยเนี่ยเขาจะแบบพูดเยอะเสียงดัง friendly ดีดา energy สูงแบบ
ไม่ชอบ
ไม่ค่อยอยู่นิ่งใช่ไหมครับผมแต่ว่าแต่ว่าครั้งเนี้ยจำได้เลยว่าพอรู้ว่าจะต้องมีคิวเนี่ยคือมารีบแต่งหน้าเลยหนึ่งรีบแต่งหน้าทำผมสองเลยนิ่งมาก เหมือนเข้าฌานอารมณ์เหมือนตอนอยู่บนสลิงเลยสี่เลยมีการบีบ
บีบบีบบีบ
ขออนุญาตนะฮะอะไรก็ได้มึงอย่าบีบกูนะนี่มึงอย่าชวนมึงมึงไม่ต้องบอกนะ
อย่าบิ้วอย่าบิ้วเอออย่าบิ้วอย่าบิ้ว
อย่าไปบิ้วแต่เชื่อไหมภาพข้างในภาพข้างในที่เราเห็นว่าตั้งแต่พี่แบมแบมเดินเข้ามาพี่ตุ้ยคือนั่งเก็บขาปุ๊บมือแตะ
เรียบร้อยมาก
หลังตรง
ไม่เคยเงียบขนาดนี้มาก่อน
มองและยิ้มแบบเหงือกหมูเหงือกแฉ่งเลย
ดีดีดี
และยิ้มแบบอยู่ตลอดที่พี่แบมแบมอยู่
เหงือกแฉ่งแบบ
ไม่มัน
ว่าอะไรวะ
ไม่มันจะมีการต่อท่าด้วย
ใช่
ซึ่งคนอื่นเนี่ยโอ้โหพยายามแทบตายในการเต้น แต่นี้ไม่ต้องครับเต้นได้แล้ว
เข้าขากันดีเหลือเกิน
เขาเต้นได้แล้ว
คือเพลงเพลงพี่แบมเนี่ยคือเพลง GOT เซเว่น เนี่ยคือ
ลายมันเข้าลายมันเข้า
เออ groove คือใช่เลย
ลายมันเข้า
แล้วคราวนี้คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือความน่ารักของพี่แบมแบมครับคือพี่แบมแบมเขาอยู่แบบไม่ได้อยู่ทำ challenge เฉยๆเขาอยู่แบบรับท่า challenge ด้วย อยู่พูดคุยด้วยอยู่ให้แบบแจกของอัลบั้มด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่พูดคุยด้วยอะไรเงี้ยก็เลยได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยแบบคุณคุยอะไรกับพี่แบมครับ
คือตอนนั้นผมร้องไห้เลยนะวันนั้นอะคือเหมือนมันแบบผมร้องตั้งแต่ตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรวะตั้งแต่เราเต้นเสร็จใช่ไหมแล้วก็เดินเข้าไปจะขอเขาถ่ายรูปใช่ไหมครับแล้วก็เดินเข้าไปแล้วผมก็แบบว่าผมก็บอกเขาว่าแบบเนี่ยผมอยากเป็นบอยแบนด์เพราะ GOT เซเว่น เลยอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็พูดพูดเป็นเหมือนแบบคำ sensitive ของอากาเซ่มากว่าแบบว่าครับไม่เป็นไรครับแบบ GOT เซเว่น ไม่ไปไหนหรอกอะไรอย่างนี้ใช่
เราก็เลย
ไปเลยหลังจากนั้นไม่รู้เรื่องแล้ว
โอ้ไม่มีทรง
แต่ว่า
ไม่มีทรงเลย
ก็เพิ่มอรรถรสทุกคนลองจินตนาการภาพคุณเป็นบุคคลที่ สาม มองเข้าไปเห็นเขาสองคนคุยกัน แล้วคิดลองคิดเล่น ๆ ว่าตรงมุมขวาของม่านตาเราเนี่ย เป็นโลโก้เอ่อบริษัทประกันสีฟ้า และทุกอย่างมันจะเป็นแบบ mood ที่แบบซึ้งเรามองเราก็รู้สึกว่าเออเด็กคนนึงเนาะได้เจอความฝันของเขาอะไรอย่างเงี้ย
พอพอเดินออกมาเห็นก็เห็นสี่เหงือกยิ้มกันอยู่เต็มเลยมีความสุขมันมาก
โอ้ปอบไปแทบไม่ทันเลยครับเมื่อกี้
จริงๆเลย
ครับผม
เพราะคุณก็ไปนั่งตากฝนอยู่นี่วันนั้นนะผมเห็นอยู่
แชร์เต็มเลย
ใช่คือไอ้จริงๆเลเลโก้ก็รู้จักพี่แบมทำเพราะพี่แบมนี่แหละครับทำให้เลโก้รู้จักเกาหลีแล้วได้รู้จักแบบเคป๊อปอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็เลยแบบรู้สึกว่าตัวเองก็ตามมาแบบประมาณนึงเช่นกันครับฟังเพลงแบบฟังเพลงเกาหลีเยอะมากฟังเพลง GOT เซเว่น เยอะมากเช่นกันครับผมแต่ว่าพอมาเจอพี่ตุ้ยแบบอันนี้คืออากาเซ่เข้าเส้นจริงๆนะคือกรีดออกมาเป็นสีเขียวอะ
ที่เราลงรูปแล้วแปะหน้าเพราะอะไร
เพราะว่าหน้าไม่ได้เลยครับตอนนั้น
โห
อ้าวแต่เราแต่งหน้ามาไม่ใช่หรอ
แต่งมา
ไม่ไม่
ไม่มันกำลังร้องไห้อยู่
คือร้องไห้
ร้องไห้ไปแล้วตอนนั้น
ตอนนั้นกำลังร้องไห้อยู่ใช่
ใช่
ร้องไห้แต่ฝืนยิ้มอะเพื่อเพื่อให้รูปดีอะเป็น
จริง
ยิ้มทั้งน้ำตาค่ะ
อย่างนั้น
จริงบิวกินเลยตอนนั้น <laughs> จริงทั้งน้ำตาบิวกินเลย ใช่แต่ก็แบบพี่เขาน่ารักครับน่ารัก
น่ารักมาก
แล้วเขามาเม้นมา
น่ารักไหมพวกเรา
น่ารักครับ
ตอบเม้นผมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักเนาะพวกเรา
น่ารักครับน่ารัก
เออ
อ่ะโอเคนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคไหมอ่าโอเค ค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณมาก
ะ
ับ
ครับฝาก LYKN ด้วยครับฝาก LYKN ด้วยครับ
เด็กๆมองกล้องก่อนลูก
ครับผม
รบกวนหันทางนี้นะคะ รบกวนทางนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ด้วยนะครับฝั่งนี้ด้วยนะ
พี่นัทพี่นัทไม่มาแล้วพี่นัท
พี่นัทมานะหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับอีกรอบอีกรูปหนึ่งนะหนึ่งสองสามครับโอเคเรียบร้อย
แต่กล้องฝั่งนี้จ้า ฝั่งนี้จ้าฝั่งนี้จ้า อ้าว นี่เรียกฝั่งนี้ลูก
ทางนี้หน่อยลูกทางนี้พี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเค